ตา ครับ โอเคครับผม โอตาโชคดีผมกลับแล้ว ครับผม พรุ่งนี้ตาไปไหน
มื้อนี้ลัดเลาะออกมาทางตลาด มื้อนี้เป็นตลาดนัดคลองถมที่อยู่ในอำเภอสว่างแดนดิน ตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดใหญ่ มีทุกมื้อวันเสาร์ ตลาดนัดแถวนี้เขาเอิ้นว่าตลาดนัดบ้านโนน โนนสวรรค์ ที่อยู่ในอำเภอสว่างแดนดิน เดี๋ยวสิพาลัดเลาะเข้าไปทางใน มื้อนี้พ้อแล้วว่าไปเจอผู้ใด เป็นคนที่มีความขยัน แล้วก็บ่แบมือแบเท้าขอเงิน หรือว่าไปขอทานทางอื่น เอาง่ายๆ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มีฝีมือนี่ล่ะ เอาง่ายๆ คิดไปแล้วว่าเพิ่นจักสานตั๊กแตนจั่งซี้ ตั๊กแตนก็เป็นของเล่นในสมัยโบราณ โบร่ำโบราณเฮาสมัยก่อน ยุคพ่อยุคแม่ ยุคตาปู่ตาย่าพู้นล่ะ ซุมื้อนี้คนสิซื้อไปหยังก็บ่ฮู้คือกันว่าซื้อไปหยัง บางคนก็อาจไปห้อยไปแขวนไว้นั่นล่ะ ในบ้าน บ่ว่าตอนนี้คุณตานี่ก็กลายเป็นคนดังแถวสกลนคร อุดรธานี แล้วก็แถวนี้ล่ะ เพิ่นก็สิได้ขายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้เป็นคนดังเด้ ไปทางใดคนก็มีความตอบรับ แล้วก็ซื้อซอยจั่งซี้ล่ะ บางคนก็ซื้อพวกกับข้าวกับน้ำให้ หรือว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาด บางคนก็เอาให้จั่งซี้ล่ะ เอา โอเคครับผม เดี๋ยวสิพาเข้าไปในตลาดนี้ ของอยู่ของกินของขายหลายหลาย แล้วก็บ่แพ้หม่องใดที่อยู่ในตลาดนัด เพราะว่าตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดใหญ่ เอา โอเคครับผม เดี๋ยวสิพาเข้าไปถามเพิ่นเบิ่ง
ตามานานยัง เพิ่งมาเหรอ มาถึงเหรอ เมื่อวานตาไปขายอยู่ไหน เมื่อวานไปขายอยู่ไหน ไปอุดรเหรอ อ๋อ มีแฟนคลับถามหาด้วยอุดร ไชยวาน บอกว่าไชยวานไปยัง
อ๋อ เมื่อวานนี้
โอ้ครับผม แฟนเพจถามหาอยู่ เอาโอเค พรุ่งนี้ตาจะไปไหน พรุ่งนี้จะไปไหน
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้จะเข้าอุดร
อ๋ออุดรเหรอเมืองอุดรเหรอ
ครับ
เมืองอุดร
นี่มาขายตลาดนัด
อ๋อมันขายนี่โอเคครับตาไปเรื่อยๆครับ
คุณตาเพิ่น ขายเพิ่นก็นั่งเป็นจุดจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ขายไปย้ายไปนั่งเป็นจุดเป็นจุดไปเอาหม้องใดเหมาะก็ว่าหม้องนั้น นี่ล่ะเพิ่นนั่งอยู่แบบนี้ล่ะ แฟนคลับหลายหลายเดะ ไปทางใด ของซื้อของขายอยู่ในตลาดก็คึกคักดีผู้คนหลายหลายตลาดนี้นัดนี้เป็นตลาดนัดใหญ่ ที่อยู่ในอำเภอสว่างแดนดินเรา ของซื้อของขายหลายหลาย จั่งซี้ล่ะมาเจอเพิ่นเพิ่นก็นั่งกับพื้นเป็นขาล้มเพิ่นก็นั่งลงเลยจั่งซี้ล่ะผู้ไปไทมาเพิ่นเขาเห็น เขาก็หัวเราะว่านั่งได้จั่งใดว่าซั้นว่าเพิ่นก็นั่งจั่งซี้ล่ะ
เห็นไหมลุงขายตั๊กแตนน่ารักเชียว
แต่ว่าเพิ่นก็ขายไปเรื่อยเรื่อยนั่นล่ะก็จั่งซี้แอบเบิ่งเพิ่นอยู่ เอ้ามื้อนี้มาพ้อเพิ่นอยู่ตลาดนัดใหญ่ที่ว่าอยู่ในสว่างแดนดินนี่ล่ะ ซี้ล่ะ บัดทีนี้ก็สิได้ไปหาซื้อของอยู่ของกินให้กินนั่นล่ะเนาะเพราะว่าเห็นแล้วก็สงสารได้พ้อกันเทื่อหนึ่งโดนโดนสิได้พ้อเทื่อหนึ่ง ผู้คนก็ซื้ออยู่พี่น้องเห็นบ่ นั่นล่ะแอบเบิ่งเพิ่นก็มีคนกายไปกายมาก็ซื้อนำอยู่ ซื้อเพื่อหยังซื้อเพื่อการสนับสนุนนี่ล่ะคนทำมาหากินนี่ล่ะ
ได้ไหมคะใบลาบปลาลาบไก่จับป่นปลาเจียวจิ้งหรีด
เลาะตลาดไปหาซื้อของอยู่ของกินให้เพิ่นนำ อันนี้เป็นร้านประจำแฟนคลับแฟนเพจที่ขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาดนี้ก็รู้จักกันดี
เอา ไก่หน่อยครับ ไก่หน่อยครับ เอาเป็น ไข่ยังไงนะ เอาสัก5 ชิ้น ไก่ แล้วก็ข้าว นี่ข้าวเหนียวนะเอา2 ห่อ
ไปดูก่อนได้เลยนะจ๊ะข้าวหมกไก่ไก่ทอดเลยจ้า
เอา 2
ที่ได้อันนี้ล่ะไก่นี่ล่ะมื้อนี้ ซื้อไปให้เพิ่นซื้อเรียบร้อยแล้วก็สิกลับ ก่อนสิกลับก็ซื้อไก่นี่ให้เพิ่น ไว้กินแล้วก็สิซื้อน้ำนำแล้วก็สิซื้อไก่นี่ล่ะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง น้ำเปล่าขวดหนึ่ง โอเคครับ
ตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดใหญ่ผู้คนหลายหลายหลายคักอีหลีอีหลอย่างไปทางใดขนาดฝนตก ผู้คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของอยู่ของกินไปเฮ็ดกินกัน
ตั๊กแตนนำโชค
ตา ครับ โอเคครับผมโอตา ครับผม พรุ่งนี้ตาไปไหน
พรุ่งนี้ไปอุดร
อุดรเลยเมืองอุดรหรืออำเภอไหน
อยู่ในเมืองอุดร
โอเคครับผมโชคดีครับ